สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโป๊ยเซียน Channel นะครับอันนี้เป็นบ่อไรแดงนะครับบ่อไรแดงที่ผมทำใช้อยู่นะครับขนาดบ่อประมาณ 1.5 คูณ 2 เมตรนะครับ2 เมตร ปริมาณไรแดงที่เก็บเกี่ยวได้ในแต่ละรอบประมาณ 1.5 กิโลกรัมนะครับประมาณกิโลครึ่ง นะครับประมาณเนี้ย นะครับดู เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตนะครับสาธิตวิธีการทำไรแดงอันนี้คือผมใช้มาประมาณ 2 วัน 3 วันแล้วนะประมาณ 3 วันนะครับประมาณ 3 วัน นะครับดู ไรแดงเริ่มแบกไข่แล้วนะครับ เห็นไหม นะครับไรแดงเริ่มแบกไข่แล้ว อันนี้แสดงว่าอาหารขาดนะครับอาหารเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องพรุ่งนี้ผมต้องเปิดบ่อนะครับเปิดบ่อจากบ่อนี้นะครับแล้วก็เอาหัวเชื้อไรแดงเนี่ยไปขยายใส่บ่อนี้ นะครับซึ่งผมเตรียมน้ำเขียวไว้แล้วแล้วก็ปล่อยไรไปแล้วส่วนหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้ได้ผลดีมากนะครับอันนี้คือผมใช้มาประมาณ 2-3 วันแล้วนะบ่อนี้ เนี่ยนะครับยังมีอยู่เลย นะครับแต่คิดว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คงจะต้อง เปิดบ่อแล้วนะครับคงจะต้องเปิดบ่อแล้วเพราะว่ามันแบกไข่แล้ว นะครับถ้าเราไว้ต่อเนี่ย ตายหมด นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอโฟกัสภาพก่อนเนี่ย นะครับถ้าผมไว้ต่อเนี่ยไรแดงตายหมดนะครับตายหมดเลย นะครับ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะครับผมจะมาแนะนำนะครับแนะนำ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ เริ่มจากการทำน้ำเขียวเลยนะครับจากเอาแบบว่า ใครที่ทำน้ำเขียวไม่เป็นเนี่ยนะครับดูคลิปผมจบทุก EP เนี่ยจะทำเป็นนะครับจะทำเป็นและใช้ได้จริงแต่ว่าขออย่างเดียวคือให้ดูให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับให้ติดตามผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามได้ส่วนตัวก่อน นะครับ เนี่ยอันนี้โรติเฟอร์เพิ่งลงไปนะครับเพิ่งลงไปเนี่ย นะครับแต่ถ้าเรารู้นิสัยเรารู้นิสัยน้ำเขียวรู้นิสัยไรแดงนะครับรู้นิสัยโรติเฟอร์นะครับรู้สภาพอากาศปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศฝนตกแดดออกยังไงก็มีไรใช้ตลอดนะครับก็มีไรแดงใช้ตลอดเลยนะครับมีใช้ตลอดงั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัว ว่าจะขาดไรแดง นะครับ แต่เอาแบบนี้แล้วกันนะครับเพื่อความสะดวกของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการทำในกะละมังแล้วกัน นะครับทำในกะละมังประมาณ100ลิตรแล้วกัน นะครับอันนี้เป็นมันโบบางทีโบมันไม่ถึงกับใหญ่มากนะแต่มันก็ใหญ่อยู่ นะครับมันก็ได้อยู่เพื่อนๆยังไม่จำเป็นนะครับสำหรับมือใหม่ ยังไม่จำเป็นที่จะทำโบขนาดนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นไรแดงนะครับเปิดโบพรุ่งนี้ อันนี้เป็นบ่อที่ผม เพิ่งทำน้ำเขียวไปนะครับเพิ่งทำน้ำเขียววันนี้มาถ่ายทำกันกลางคืนนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยผมไม่ค่อยว่างด้วย นะครับอันนี้คือบ่อที่เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้เพื่อ ปล่อยเชื้อไรแดงนะครับ อันนี้คือที่เตรียมไว้ทั้งหมด นะครับเพิ่งมีโรติเฟอร์ลงไปนะครับโรติเฟอร์เพิ่งลงไปแต่ผมก็ใส่ยาแล้วนะครับเพิ่งใส่ยาเมื่อกี้เอง นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสอนทำเป็นแบบ ในกะละมังเล็กๆแล้วกันนะครับ ซึ่งส่วนผสมนะครับที่ผมใช้จะเป็น รำละเอียดนะครับรำละเอียดอาหารไก่เล็กนะครับปุ๋ยสูตร16ยูเรียนะครับ อามินะครับแล้วก็ ไอหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับหัวเชื้อน้ำเขียวเดี๋ยวผมจะ ใส่อีกทีหนึ่งเวลาจะทำพวกนี้นะครับคือปุ๋ยเนี่ยมันต้องหมักไว้ก่อนนะครับมันต้องผสมแล้วก็หมักไว้ก่อน1คืนนะครับหมักทำไมนะครับหมักเพื่อที่จะให้ไอ อาหารไก่เนี่ยนะครับอาหารไก่ไอจำพวกรำพวกเนี้ย นะครับให้มันละลายดีนะครับให้มันออกมาให้มากที่สุด นะครับผมจะสอนเป็นกระมัง100ลิตร นะครับผมจะสอนทำเอ้ยไม่ใช่หรอกผมไม่สอนดีกว่าผมจะแนะนำทำเป็นกระมัง100ลิตร นะครับกระมัง100ลิตรเพราะว่าบางทีคือถ้าผมแนะนำสาธิตการทำแบบบ่อใหญ่เลยเนี่ย บางทีบางคนคือยังไม่ต้องจำเป็นต้องไป ทำไรแดงบ่อใหญ่ขนาดนั้น นะครับไม่จำเป็นต้องทำไรแดงบ่อใหญ่ขนาดนั้นผมเลยมาสอนกระมัง100ลิตรก่อน นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงใครจะให้ผมสอนแบบแนะนำแบบบ่อใหญ่ๆปริมาณน้ำเยอะๆยังไงเนี่ย ค่อยทัก inbox มาส่วนตัวดีกว่า นะครับโอเคเดี๋ยวอันดับแรกเลยนะครับกระมัง100ลิตรนะ ผมจะใส่จำพวกปุ๋ยไปก่อนนะครับผมจะใส่ปุ๋ยไปก่อนนะครับใส่น้อยนะครับผมจะใช้สูตรผมเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยน้อยมาก นะครับใช้ปุ๋ยน้อยมากเพราะอะไร เพราะว่าการทำน้ำเขียวนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะเลยนะครับเพราะว่าจุดประสงค์เดียวคือ เราใส่ปุ๋ยเพื่อให้น้ำมันเขียวถูกไหม นะครับซึ่งถ้าใส่ปุ๋ยน้อยแล้วน้ำมันเขียวเนี่ยเราใส่น้อยดีกว่านะครับไรแดงก็บูมเหมือนกันนะครับไรแดงจะบูมไม่บูมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของปุ๋ยที่เราใส่นะครับมันขึ้นอยู่กับ น้ำเขียวเนี่ยมีแอมโมเนียไหมมีโรติเฟอร์ไหม ปริมาณความเข้มข้นของน้ำเขียว หรือว่าปัจจัยอื่นๆต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะอธิบายทีหลัง นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสอนมาเป็นขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็ทำตามผมได้เลยนะครับโอเคผมจะใส่ ยูเรียนะครับยูเรีย2ช้อนโต๊ะ3ดีกว่า นะครับ3ช้อนโต๊ะ นะครับ3ช้อนโต๊ะยูเรีย3ช้อนโต๊ะ นะครับแล้วก็ปุ๋ยสูตร16เนี่ยผมจะใส่ 1.5 ช้อนโต๊ะนะครับครึ่งต่อครึ่ง 1.5 ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็อาหารไก่เนี่ยนะครับ อาหารไก่เนี่ยผมจะใส่น้อยหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้กลิ่นของน้ำเขียวเนี่ยมันเหม็นนะครับมันเหม็นตัวเนี้ยตัวอาหารไก่เนี่ยผมจะใส่เพียง1ช้อนโต๊ะ นะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็อามินะครับอามิเพียง1ช้อนโต๊ะถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยอามิเนี่ยมันจะทำให้น้ำเขียวเนี่ยมันเป็นฝ้านะครับมันลอยเป็นฝ้า นะครับโอเคแต่ผมมือเดียวด้วยไงเดี๋ยวผมกะกะอะไรกัน นะครับกะกะอะไรกัน1ช้อนโต๊ะนะ1ช้อนโต๊ะประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ไป ปรื๊ด1ช้อนโต๊ะ นะครับประมาณนี้ นะครับผมใส่น้ำเขียวไป1ช้อนโต๊ะ นะครับวันนี้มาถ่ายทำคลิปกลางคืนนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ยบางทีผมไม่ว่างเลยผมทำงานอื่นด้วย นะครับแต่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมว่างกลางวันผมจะมาสาธิตการละลายปุ๋ยการอะไรยังไงเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย เตรียมปุ๋ยนะครับเตรียมส่วนผสมให้เข้ากัน นะครับแล้วก็หมักไว้1คืน นะครับหมักไว้ก่อนเลย1คืนปูนขาวผมไม่ใส่ นะครับถ้าไม่มีไอ้พวกอาหารไก่ก็ใช้เป็นอามิ ใช้ได้เอ้ยไม่ใช่ถ้าไม่มีอาหารไก่ก็ใช้เป็น ปลาป่นนะครับปลาป่นใช้ได้เหมือนกันแต่ผมจะใช้เป็นอาหารไก่ไงเพราะว่าผมหาง่ายด้วยนะครับแถวบ้านหาง่ายด้วย เขย่าหน่อยนะครับเขย่าหน่อย แล้วก็ หมักทิ้งไว้นะครับแบบนี้1คืนนะครับ1คืน1คืนเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา สาธิตนะครับสาธิตการละลายปุ๋ยเดี๋ยว step ต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำการวิเคราะห์น้ำเขียวการวิเคราะห์ไรแดงเทคนิคการปล่อยไรแดงยังไงให้บูมนะครับแล้วก็โอ้เยอะแยะครับทำไรแดงเนี่ยต้องหูตาไวหน่อยนะครับทำไรแดงทำน้ำเขียวเนี่ยต้องหูตาไวหน่อย นะครับไม่ได้เลยนะครับบางทีจะมีพวกโรติเฟอร์อะไรมาลงเนี่ยบางทีฝนยังไม่ตกเลยนะครับก็มาแล้ว นะครับปัญหามันเยอะเลยแหละผมเห็นหลายๆคนนะมือใหม่ในกลุ่มเนี่ยนะครับหลายๆคนเลยที่เจอปัญหาบางทีไม่มีรูไม่มีอะไรต่างๆเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่ไรแดงไม่บูมเพราะอะไรอาจจะเป็นที่สูตรปุ๋ยอาจจะเป็นที่อะไรต่างๆนานานะครับเกี่ยวหมดเลย นะครับเกี่ยวหมดเลย ฉะนั้นผมจะมาแนะนำการทำแบบมือใหม่นะครับวงเล็บว่าการทำแบบมือใหม่คุณดูคลิปผมจบทุกคลิปหลังจากเนี้ยผมจะเปิดคอร์สนะครับแนะนำการทำน้ำเขียวไรแดงสูตรที่ลงตัวที่สุดที่ผมเคยลองมานะครับผมทำมาหลายปีแล้ว นะครับสูตรที่ลงตัวที่สุดที่ผมเคยลองมานะครับแต่ให้ดูแบบเป็น step สำหรับใครที่เก่งแล้วก็ไม่ต้องดู นะครับอันนี้คือผมจะแนะนำเน้นสำหรับมือใหม่แต่ถ้าใครทำเป็นอยู่แล้วแต่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเสริม เอาไปปรับใช้ก็สามารถดูได้ นะครับสามารถดูได้นะครับ นะครับอันเนี้ย ไอสูตรยูเรียเนี่ยนะครับยูเรียเนี่ย จำเป็นทุกสูตรนะครับสูตรไรแดงสูตรน้ำเขียวแต่ละสูตรไม่เหมือนกันผมไม่ได้บอกว่าผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าไอสูตรไรแดงผมมันดีสุดผมไม่ได้บอกตรงนั้นแต่ผมจะบอกว่า ผมเนี่ยใช้สูตรนี้ที่ผมเคย ลองมากับตัวเองเนี่ยสูตรปุ๋ยต่างๆนานาปุ๋ยอัตราส่วนต่างๆนานาเนี่ย สูตรนี้ลงตัวที่สุดนะครับสูตรนี้ลงตัวที่สุดและทีเนี้ยผมจะมีวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับการปล่อยเชื้อไรเนี่ยสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าเราจะตักแล้วก็ไปปล่อยเลยมันไม่ได้นะมันไม่ได้มันได้เหมือนกันนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยถ้าเรา มีเคล็ดลับสักนิดนึงเนี่ยนะครับในการปล่อยเชื้อไรเนี่ย มันจะมีผลดีมากนะครับแล้วก็เราสามารถคุมเกมได้กำหนดได้ทุกอย่างเลย นะครับคุมเกมได้ทั้งอะไรอะ แอมโมเนีย ทั้งโรติเฟอร์บางทีน้ำเขียวนกโดยไม่มีสาเหตุ อะไรต่างๆนานานะครับปัญหาเยอะมาก นะครับ มือใหม่บางคนยังไม่รู้ว่าโรติเฟอร์เป็นตัวยังไงนะครับโรติเฟอร์มันคล้ายๆฝุ่น นะครับมันคล้ายๆฝุ่นตัวมันจะเล็กมากนะครับมองด้วยตาเปล่าบางทีไม่เห็นนะบางทีไม่เห็นนะครับบางทีผมต้องใช้แว่นขยายส่องดูนะครับถึงจะเห็นโรติเฟอร์แต่ให้สังเกตไว้เลยถ้าน้ำเขียวบ่อไหนที่หยุดจากมันเขียวเนี่ยแต่อยู่ดีๆสีมันจางลงเนี่ยนะครับให้คิดไว้ก่อนเลยว่าโรติเฟอร์นะครับมันมี2ปัจจัย1โรติเฟอร์ลง2น้ำเขียวตกตะกอนนะครับน้ำเขียวตกตะกอนใช่ไหม นะครับมันมี โรติเฟอร์ลงน้ำเขียวตกตะกอน นะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือผมลืมใส่รำ <laughs> นะครับขอโทษด้วยนะครับลืมใส่รำละเอียดนะครับไอรำเนี่ยเมื่อกี้ผมใช้ปุ๋ยยูเรีย2ใช่ไหมปุ๋ยยูเรีย3ช้อน ไอปุ๋ยสูตร16เนี่ย 1.5 ช้อนอาหารไก่1ช้อนอามิ1ช้อนนะครับผมจะใช้รำประมาณ4ช้อนครับ รำเนี่ย4ช้อนพูนไปเลยนะครับรำเนี่ยยิ่งใส่เยอะที่ผมเคยเจอมานะไอ้รำละเอียดเนี่ยนะครับเรายิ่งใส่เยอะเนี่ยมันจะยิ่งมีผลดี นะครับผลดียังไงเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ1 2 3 3 4มันมวลเบาหน่อยไงนะครับต้องใส่เยอะหน่อยมันเบา นะครับมันเบาด้วยไง4ช้อน4ช้อน นะครับ แป๊บนึง นะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ ผมทำไรแดงมานะครับตั้งแต่ทำไรแดงมาเนี่ย ผมเจอปัญหาเยอะมากเลยนะครับปัญหาน้ำไม่เขียวบ้างบางทีน้ำเขียวเป็นฝ้าบ้างนะครับข้างล่างไม่เขียวแต่ข้างบนเขียวบ้าง นะครับบางทีโรติเฟอร์ลงบ้าง บางทีไม่มีแดดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวทั้งหมด นะครับทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราต้องเนี่ยนะครับเราต้องปรับตัวให้เข้ากับมันทั้งหมดไม่งั้นจะไม่มีไรแดงให้ลูกปลากิน นะครับถูกไหม นะครับนี่ตอนนี้นะครับตอนนี้ฝนตกแดดออกยังไงเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะครับไม่กลัวเลยโรติเฟอร์ลงบ่อยมากนะครับโรติเฟอร์ผมลงบ่อยมากเลย ลง7วัน10วันลงครั้งนะครับลงบ่อยมากเลยเพราะมันมีไอ้พวกไข่โรติเฟอร์เนี่ย นะครับอยู่ในน้ำเขียวผมด้วยไงบางที นะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้า คิดจะทำน้ำเขียวคิดจะทำไรแดงเนี่ยนะครับเราต้องสร้าง ภูมิคุ้มกัน นะครับต้องสร้างภูมิคุ้มกันไว้บ้างนะครับบางทีถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันเลยเนี่ย นะครับต่อให้ไรแดงบูมน้ำเขียวดียังไงเนี่ยพอวันหนึ่งโรมันลง ระบบก็เสียนะครับระบบการหมุนเวียนไรแดงก็เสียมันจะเสียไปหมด นะครับมันจะเสียไปหมดผมแนะนำนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษา นะครับศึกษาให้ครบถ้วนเลยนะครับการทำน้ำเขียวการทำไรแดงการกำจัดโรติเฟอร์ นิสัยไรแดงนิสัยน้ำเขียวนิสัยโรติเฟอร์ นะครับรู้แค่3องค์ประกอบเนี่ยนะครับ รู้แค่3อย่างเนี่ย นะครับสามารถทำไรแดงให้ลูกปลากินได้ ตลอดเลยนะครับตลอดเลย นะครับโดยที่ผมเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยนะครับผมไม่เคยที่จะ เปลี่ยนหัวเชื้อไรแดงหรือเปลี่ยนหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับผมจะใช้หัวเชื้อเดิมตั้งแต่เริ่มมาเลย นะครับแต่ขอให้เรารู้วิธีการแก้ปัญหามันนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับโรติเฟอร์อยู่ร่วมกับ ศัตรูไรแดงต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ให้ได้ นะครับเราต้องปรับตัวให้เข้ากับมันให้ได้เพื่อนๆคิดดูนะถ้าวันหนึ่ง หัวเชื้อน้ำเขียวเราเนี่ยมีโรติเฟอร์ลง นะครับไรแดงเรามีโรติเฟอร์ลงนะครับแล้วเราเกิดทิ้งไอ้หัวเชื้อน้ำเขียวหัวเชื้อไรแดงเนี่ยเราทิ้งไปเนี่ย นะครับเราทิ้งไปเนี่ยแล้วเราไปเอาหัวเชื้อจากอื่นมาเนี่ย เพื่อนๆจะรู้ได้ไงนะครับจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้หัวเชื้อน้ำเขียวหรือว่าไรแดงที่เอามาเนี่ยเอามาใหม่เนี่ย มันจะดี ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นหัวเชื้อของเรานะครับแต่ถ้าเป็นไอ้หัวเชื้อของเราเนี่ย เราจะสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าไอ้หัวเชื้อเราเนี่ย มันเคยผ่านโรติเฟอร์มานะหัวเชื้อไรแดงเราเนี่ยมันเคยผ่านโรติเฟอร์มานะใช่ไหม เรารู้อย่างนั้นเราก็สามารถ สร้างเกราะคุ้มกันนะครับในการทำน้ำเขียวได้ นะครับโดยไม่พลาดเป้านะครับโดยไม่พลาดเป้าบอกว่าพรุ่งนี้จะมีไรก็ต้องมีนะครับมะรืนนี้จะมีไรแดงก็ต้องมีวันนี้จะมีไรแดงก็ต้องมี นะครับต้องมีลูกปลากินทุกวัน นะครับเมื่อกี้ลืมใส่นะครับโทษที นะครับแล้วก็ ไอจุดสำคัญเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้อย่างอื่นเลยคือ นะครับ เนี่ย ไอสิ่งที่สำคัญจริงๆนะจะมีอามินะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกากน้ำตาลแทนดีกว่าแทนก็ได้นะครับกากน้ำตาลแทนก็ได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอามิดีกว่านะ อามินะครับรำละเอียด ยูเรียนะครับปุ๋ยสูตร16อาหารไก่เนี่ยเป็นอาหารเสริมนะครับเป็นตัวเสริม นะครับเอาจริงๆไม่ใส่ก็ได้นั่นแหละนะครับแต่ถ้าใส่เนี่ยมันจะบูมกว่านะครับถ้าใส่เนี่ยไอ้ไรแดงเนี่ยมันจะบูมกว่านะครับน้ำเขียวเราจะดีกว่า นะครับโอเคเดี๋ยว ผมขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันเนี่ยผมจะมา สาธิตวิธีการกัน นะครับจะไปแบบ ทีละขั้นตอนเลยเดี๋ยวผมจะสมมุติว่าผมเนี่ยเพิ่งหัดทำไรแดงดีกว่า นะครับผมจะสมมุติว่าผมเนี่ยเพิ่งหัดทำไรแดงใหม่ๆเลยดีกว่า นะครับไปทีละ step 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 ไปเลย นะครับแบบนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้เห็นไปด้วยไงว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องแก้ยังไงนะครับตั้งแต่การทำน้ำเขียวนะครับการทำน้ำเขียวการเช็คโรติเฟอร์การเช็คน้ำเขียวการปล่อยไรแดงสำคัญมากนะครับการปล่อยพันธุ์ไรแดงเนี่ยสำคัญมากบางคนมองข้ามเรื่องนี้นะครับผมก็เคยมองข้ามเรื่องนี้ไปแต่สุดท้ายมันสำคัญมาก นะครับปล่อยไรแดงยังไงให้บูมปล่อยจังหวะไหนปล่อยเวลาไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคลิปต่อไป นะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งใน EP 2นะครับโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโป๊ย’เซียน Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่แบบเป็นมือใหม่ นะครับคนที่เป็นมือใหม่สนใจอยากทำน้ำเขียวอยากเพาะปลากัดนะครับอยากทำไรแดงหรือว่ายังไงเนี่ยกด Subscribe ไว้ นะครับเดี๋ยวผมจะลงเป็น EP เป็นตอนตอนไปนะครับรับรองว่า พอผมสอนเนี่ย คุณดูคลิปผมทุกคลิปโดยไม่เลื่อนข้ามเนี่ยนะครับเพราะมันมีรายละเอียดนะครับมีรายละเอียดทั้งหมดเลยคุณดูคลิปผมทั้งหมดโดยไม่เลื่อนข้ามเลยเนี่ย นะครับคุณจะ ทำไรแดงเป็น นะครับคุณจะทำไรแดงเป็นแบบมืออาชีพเลยนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นมืออาชีพนะ ผมบอกแค่ผมเนี่ยเป็น เกษตรกรนะครับที่ทำไรแดงแล้วก็ ทำได้นะครับไม่ถึงกับช่ำชองอะไรขนาดนั้นแต่ทำได้แล้วก็รู้วิธีการแก้ปัญหา นะครับผมรู้วิธีการแก้ปัญหาแล้วผมอยากจะเอาตรงเนี้ยนะครับมาแบ่งปันกันวันก่อนโพสต์ไปในกลุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตรงเนี้ยนะครับการทำไรแดงเนี่ย มาแบ่งปันเพื่อนๆกัน นะครับ พยายามนะครับพยายามอย่ากดข้ามนะครับเพราะไอ้ทุกวินาทีเนี่ยนะครับมันเป็นความรู้ที่จะเอามาปรับปรุงเอามาใช้ในการทำไรแดงทั้งหมดเลย นะครับพยายามอย่าข้ามกัน นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไปนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วย สำหรับคืนนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ